ชาวราศีธนูครับกับเจาะดวงงานผ่าดวงเงินส่องดูความรักนะครับในช่วงปี2567ครับเดือนมกราครับเดือนแรกของปีนะครับเขาบอกว่า ถ้าเรานะครับเริ่มต้นดีเนี่ยมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับซึ่งเดือนแรกถ้าเราทำอะไรดีๆหรือว่าการตั้งลำของงานถ้ามันดีครับมันจะต่อยอดเดือนต่อๆไปที่ ทำให้เจริญก้าวหน้าแล้วก็มีเรื่องดีๆเข้ามาได้ตลอดทั้งปีเหมือนกันนะครับหรือว่าอย่างน้อยมันก็มีอะไรที่มันรับมือได้ง่ายขึ้นนะครับซึ่ง มันคล้ายๆกับว่า ติดกระดุมเม็ดแรกนะฮะเดือนแรกนะฮะถ้าทำดีๆเนี่ยเดือนต่อๆไปเนี่ยมันสวยงามนะครับ แล้วผมสปอยดวงให้นะว่า โอเค ดวงชะตานะฮะ ขวบเดือนเนี่ยดวงดีดีมากด้วยนะครับ ดีเรื่องงานนะครับมีโอกาสได้โปรเจกต์ใหม่ๆ หรือมีคนนับหน้าถือตาหรือมีชื่อเสียงในสายงานที่เราทำอยู่ดีเรื่องเงินด้วยนะไอ้เงินรายรับนะฮะ มีโชคฟลุก มีเงินพิเศษเข้ามานะครับ ดวงความรักก็เด่นด้วยนะครับเพราะว่าดาวพุธคือดาวคู่ครองคนรักโคจรทับด้วยโอเคเรามาดูกัน เรื่องแรกก่อนนะครับมันมีดีหลายเรื่องนะครับ เจาะดวงงานก่อนนะครับ ดาวการงานคือดาวพุธนะฮะโคจรทับแสดงว่ามันต้องมี โปรเจกต์งานมี คนนับหน้าถือตาหรือว่ามีง่ายๆคือคนเชื่อถือนะครับในสายงานดาวพุธโคจรทับอย่างหนึ่งคือ เจองานแก้ไขเยอะหน่อยนะครับ ใครที่เดือดร้อนเขาจะนึกถึงเราบ่อยหน่อย ใครที่มีปัญหานะครับเขาจะวานให้เราไปช่วย ผู้ใหญ่หัวหน้าให้ความไว้วางใจเพิ่มมากขึ้น อาจจะ มอบหมายหน้าที่ความรับผิดชอบที่เราชื่นใจเข้ามานะครับนี่ก็เลยมองว่าคนเกิดราศีธนูนะครับช่วงขวบเดือนนี้ งานมันสปีดงานได้ งานมันมีโอกาสที่จะทำแล้วมีชื่อเสียงเพราะดาวอาทิตย์คือชื่อเสียงนะครับโคจรทับด้วยเนี่ยโอ้โหแจ๋วเลย แล้วงานมีโอกาสที่จะมีโปรเจกต์ใหม่ๆมีการขยายงานนะครับหรืออย่างน้อยมีความหวังใหม่ๆนะฮะ เขาว่าขยายหรือกระชับให้มันรัดกุมขึ้นนะครับก็แล้วแต่ บางทีคุณอาจจะถูก เรียกว่าให้ไปอยู่ในส่วนฝ่ายหรือว่าได้รับมอบหมายโปรเจกต์ใหม่ๆก็มีนะครับ ให้รู้ว่าสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามในช่วงขวบเดือนนี้ จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีสำหรับตัวเราในเดือนต่อๆไปนะฮะ ฉะนั้นถ้าอะไรที่เข้ามาคุณไม่ต้องเครียดแล้วก็ไม่ต้องกังวล แล้วก็ไม่ต้องแบบโอ้โห มันจะยังไงเนี่ยชีวิตไม่ต้องกลัวเลยนะฮะดาวมันเด่นเพราะว่า ไอ้ที่เข้ามาเนี่ย มันจะส่งผลด้านเงินและงานในอนาคต นี่คุณทำดีๆนะครับในช่วงขวบเดือนนี้ มันมีโอกาสที่จะถ้าใครที่ทำงานสายที่เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้นะ ปีนี้มีโอกาสที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะฮะแต่ว่ามันจะต้องเริ่มตั้งแต่ช่วงเดือนแรกๆนี่แหละ ที่มันจะทำแล้วมีคนนับหน้าถือตา หรือทำแล้วมีคนเชื่อถือแล้วมอบหมายหน้าที่ที่มันใหญ่ขึ้น แล้วคุณก็จะได้รับผลงาน ที่มันเป็นรูปธรรมมากขึ้นในปีนี้ แล้วเมื่อไหร่ที่คุณจะต้องถูกประเมิน เรื่องของผลงาน คุณจะมีข่าวดีแล้วมันก็มีโอกาสได้ ตำแหน่งนะฮะหรือว่าความก้าวหน้านะฮะทีนี้ครับมาดูต่อว่าเดือนนี้นะฮะเป็นเดือนที่งานเยอะขึ้นเพราะดาวการงานโคจรทับ งานเพิ่มขึ้นนะแต่ละสัปดาห์แต่ละวัน คุณอาจจะต้องทำงานมากกว่าปกติมากกว่าช่วงปีที่ผ่านมาอีกนะฮะแต่ข้อดีคือมันมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา มันก็ทำงานสนุกขึ้นนั่นแหละ แล้วก็ สำคัญข้อนี้ฮะปัญหาคือคนนะฮะในช่วงขวบเดือนนี้ มันมีดาวอาทิตย์กับดาวอังคารโคจรทับนะฮะและดาวพุธด้วยนะครับคุณจะหงุดหงิดกับคนใช้เวลาแล้วเหนื่อยจังใช้ได้ไม่ค่อยได้อย่างที่เราต้องการเราต้องลงไปลุยแล้วก็ดูแลเอง หรือเจอคน ที่ขัดแข้งขัดขาขัดคอหรือว่าเอาเปรียบนะฮะก็มีด้วย เจอเวลานะฮะอาจจะเจอเรื่องของการถูกบีบคั้นด้วยเวลาต้องทำให้ทันนะฮะดาวอาทิตย์ดาวอังคารดาวพุธกับดาวอังคารเนี่ยมันเป็นคู่ดาวที่อึดอัดใจ ในเรื่องของการถูกบีบด้วยเวลาถูกบีบด้วยคำสั่ง แต่ข้อดีคือ ไอเดียก็ยังดีไหวพริบก็ยังดีคนช่วยเหลือก็ยังมี แสดงว่าปัญหาอุปสรรคที่เข้ามาเนี่ยคุณเคลียร์ได้หมดเลยนะฮะสบายใจเรื่องงานได้ถือว่าน่าพอใจมีโอกาสได้โปรเจกต์ใหม่ๆนะครับ ต่อมา เรื่องของการเงินนะฮะ มุมดาวการเงินที่เด่นในรูปแบบของการได้ซื้อของที่ถูกใจ หรือช่วยแชร์ค่าใช้จ่ายต่างๆกับคนในครอบครัวหรือคนรอบข้าง หรือมีโอกาสได้เงินพิเศษหรือเงินโบนัสนะครับที่เราไม่คาดคิดเกิดขึ้นด้วย มีโอกาสที่จะได้ จะเรียกว่าเป็นทรัพย์สินนะฮะอาจจะมีทรัพย์สินอะไรเพิ่มเติมเข้ามาทำให้เราโอเคชื่นใจ นี่ว่าไปนะฮะถ้าใครที่แบบเดือดร้อน เรื่องเงินทอง เรื่องหนี้สิน มันจะมีตัวช่วยมีทางแก้ทางออก ทันเวลาเสมอนะครับ ให้ชื่นใจตรงนี้ได้ มีเงินพิเศษเข้าด้วยแหละ แล้วก็ต่อมานะฮะระยะเนี้ยมันมีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของ รายรับที่คาดไม่ถึงนี่น่าสนใจนะ ใครก็อยากได้ถูกไหม รายรับที่คาดถึงก็เงินเดือนทั่วไปไงหรือว่าเงินทำงานทั่วไป แต่รายรับที่คาดไม่ถึงก็โชคฟุกบางคนนึกถึงแต่เสียงโชคเสียงดวง บางคนนึกถึงแต่ เรื่องอะไรก็ตามนะฮะแต่อย่างน้อยเขารู้ว่ามันมีรายรับที่ นอกเหนือจากปกติเข้ามาให้เราชื่นใจนะฮะ บางทีจะแปลงเป็นสินทรัพย์กันนะฮะได้สินทรัพย์สินสิ่งของเข้าของบางสิ่งบางอย่าง พิเศษนะครับ เข้ามาในช่วงเดือนนี้นะฮะ ฉะนั้นขวนขวายเรื่องการหาตังค์ได้เต็มที่ มีเรื่องดีๆเข้ามามากกว่าปกติแน่นอนนะฮะ ถ้าต้องการเงินเพื่อจะชำระหนี้สินก็ได้ ในส่วนนี้ด้วยแน่นอนนะครับ มีเงินหมุนทันเวลา ได้ซื้อของที่ถูกใจนี่น่าสนใจเพราะว่า บางคนมีของที่อยากได้มานานเนาะ แล้วก็เก็บเงิน ลุ้นเก็บเงินมาตั้งนานแล้วก็ ไม่คิดว่าจะซื้อได้ไวก็ซื้อได้ไวนะฮะ นี่ก็ถือว่าเด่นนะฮะแปลว่าสมมติคนอยากได้กระเป๋าอยากได้ รองเท้าอยากได้ของแบรนด์เนมอยากได้ของเครื่องใช้ไฟฟ้า หรืออยากได้อะไรที่เข้าบ้านหรืออยากได้โทรศัพท์อะไรก็ตามนะครับมันมี ใดๆก็ตามที่ทำให้มีเงินพิเศษเข้าแล้วกันนะ ก็ถือว่าน่าชื่นใจนะครับ ก็โอเค อะไรก็ตามในช่วงนี้ มันมีดาวที่เกี่ยวพันกับเรื่องของ เงินทองทรัพย์สินพิเศษนะฮะโอเคนะนี่น่าสนนี่มันทำให้นี่ผมมองว่าผม น่าชื่นใจนะว่าไปนะครับมันมีดาวที่ เรื่องเงินทรัพย์สินคนช่วยเหลือ หรือมีเงินฟลุกๆหรือว่ามีเงินชำระเงินในเอ็กซ์ชำระหนี้สินต่างๆ โอเคนะครับถ้ากู้ยืมสำเร็จด้วยนะฮะโอเคมาดูต่อนะครับ การเงินพอละ เรื่องความรักมากดีกว่านะฮะแต่บางคนบอกโอ้โหของเงินเยอะๆนะ ก็ได้นะฮะก็ถ้าคุณเดือดร้อนก็มีเงินเข้าแหละนะฮะค้าขายขายดีนะหรือบอกเรื่องค้าขายนะฮะ ค้าขายขายดี มีโอกาสทำกำไรพิเศษด้วยมีลูกค้าเก่าๆกลับมา ลูกค้าใหม่ๆก็มาด้วยนะเป็นเดือนที่สะสมลูกค้าทั้งเก่าและใหม่เข้ามาพร้อมๆกันนะครับ คุณพยายาม อาจจะมีโปรโมชั่นนะฮะหรือว่าทำการตลาดอะไรให้ จูงใจหน่อยเดี๋ยวปีนี้ คงจะได้เจอกันอีกหลายๆรอบลูกค้านะนี่ฮะทำให้เขาประทับใจตั้งแต่เดือนแรกเลยนะต่อมาครับ ความรักนะฮะ คนที่โสดนะครับช่วงนี้ ดวงมีเสน่ห์ แต่ระวังคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามานะครับ ราศีนี้มักจะมีแรงดึงดูด ของคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามาอันนี้ก็ต้องระวังด้วย มีโอกาสนะครับในช่วงนี้ก็ถือว่ามีดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ เรียกว่าการเงินนะครับมีเงินพิเศษแล้วก็มีคนที่เข้ามามีเสน่ห์เวลาคุยกับใครเขาก็รู้สึกดีกับเรา มีโอกาสที่จะสานต่อความสัมพันธ์กับคนที่คุณกำลังคุยอยู่ด้วย ให้กลายเป็นคู่กลายเป็นแฟนในอนาคตได้ มีโอกาสที่ เรียกว่าคนที่คุยด้วยนะฮะเขาจะสนิทกันมากกว่าเดิมนะฮะสนิทกับเรามากกว่าเดิม แสดงว่าช่วงขวบเดือนนี้คุณจะคุยคุณจะใกล้ชิดคุณจะหาวิธีสนิทนะครับในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งก็ได้ มันก็ทำให้มีแรงดึงดูดทำให้เรียกว่ามีความก้าวหน้าในเรื่องความรักดีขึ้นนะครับ ส่วนคนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะฮะ ในความรักนะครับในช่วงเดือนนี้ก็ต้องเตือนนิดนึงว่าระวังแฟนป่วยไข้ไม่สบายนะ มันมีดวงแฟนป่วยไข้ไม่สบายหรือมีเรื่องร้อนใจ แล้วเราก็สามารถช่วยเหลือได้ มีดวงที่ คุยกับแฟนนะฮะช่วงนี้ก็พึ่งพาอาศัยช่วยเหลือไหว้วานกันได้แต่ในช่วงเดือนนี้คำพูดวาจาเราจะแรงนะฮะ ดาวอังคารโคจรทับคู่กับดาวพุธเนี่ยปากแรงปากไวนะ ระวังนิดนึงนะฮะคำพูดมันจะไปเสียดแทงเขา บางทีเราก็ไม่ได้คิดว่าอะไรขนาดนั้นแต่ทำไมเขาถึงต้องคิดอะไรขนาดนี้ คืออย่าไปคิดมากคุณ เบาๆนะครับความรู้สึกของ การรับฟังคนไม่เหมือนกันนะครับ ฉะนั้นเราก็ พูดอะไรไปจะอารมณ์เสียแค่ไหนก็พูดให้มันเบาแล้วก็ให้มันซอฟต์ที่สุดนะฮะอย่าไปใช้ความรุนแรงแล้วก็อย่าเพิ่งไป ใช้พูดหนักๆนะครับพูดหนักๆมันทำให้เสียดแทงเขานะครับแต่ข้อดีคือใช้ไว้วานช่วยเหลือกันได้ แก้ปัญหาปรึกษาแล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้แก่กันและกันได้เป็นอย่างดี มีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินหรือคำปลอบใจ หรือใช้เววันอะไรก็พอได้อยู่นะครับ เรียกว่าดวงแฟนเด่นเลยแหละเพียงแต่ว่าเรื่องส่วนตัวเขาช่วงนี้เขาจะยุ่งๆหน่อย แล้วส่วนอารมณ์เราช่วงนี้อารมณ์ร้อนอารมณ์แรงมากหน่อย มันอาจจะมีปัญหาปะทะอารมณ์กันเล็กน้อยบ้างแต่โดยรวมแล้วถือว่าเป็นขวบเดือนที่ความรักเด่นนะฮะ ถ้ารู้สึกดีกับใครก็เรียกว่าคุยหรือจีบโอกาสที่จะจีบติดมีนะ โอเคนะครับนี่คือเจาะดวงงานสะพานดวงเงินส่องดวงความรัก เปิดฉากอย่างเร้าใจในเดือนแรกของปี แน่นอนนะครับช่วงนี้มีความสุขครับเป็นกำลังใจนะครับลุยสู้กันต่อนะครับในปีนี้สวัสดีครับ